คำเตือน ท่าออกกำลังกายใน Video นี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูแล้วอย่าเอาไปทำตามนะครับ หรือถ้าจะทำตามก็ระวังบาดเจ็บครับ ก็นะครับ จริงๆอยากจะบอกว่าการที่เราเล่นเวทไม่เป็นนะครับมีไม่กี่ข้อที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับก็ข้อที่1เลยเนี่ยเล่นไม่เป็นถามนะครับถามผู้ที่รู้หรือว่าศึกษาจากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าเริ่มยังไงนะครับถ้าการที่เรามั่วเองเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดร้ายแรงขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณทำนะครับผมดังนั้นเนี่ยถามผู้รู้จะดีกว่านะครับข้อที่2นะครับเรื่องการมั่วเนี่ยนะครับคุณจะเสียเวลาเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรโดยที่ไม่ศึกษาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องเสียเวลาเป็น 1-2 ปีทำอะไรที่ผิดๆซึ่งมีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บหรือว่าไม่ได้ผลเนี่ยนะครับอยากจะให้คิดใหม่ว่าโอเคการที่เรายอมเสียเวลาอ่านนิดนึงนะครับแล้วก็เราไปทำตามเนี่ยมันใช้เวลาลงทุนกับการศึกษาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ทำอะไรได้อีกนานครับผม ทีนี้นะครับก็อยากจะฝากข้อสุดท้ายไว้นะครับ ข้อที่ 3 คือ จริงๆแล้วการเล่นเวทเป็นความสุขของคนนะครับ ถ้าเกิดคุณได้เจอคนประเภทที่เราเห็นในวิดีโอนี้นะครับอย่าไปว่าเขาเลยครับ มันเป็นความสุขของเขานะครับ ดังนั้นนะครับเราแค่ทำในสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราชอบนะครับ อย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ